อยากผ่อน
สนใจอยากจะผ่อนเหมือนเดิมค่ะ
อ่าอ่า
เงื่อนไขเรามีง่ายๆ พักบ้านตัวเองโซนปทุมนนท์นะคะ แล้วก็มีรายได้ที่ตรวจสอบได้นะคะ เราก็จะให้ผ่อนกับทางร้านเรานะคะ ออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ ห้าพันยี่สิบ งวดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพี่กบเต็นท์ เอส ดับเบิลยู รถบ้านเมืองปทุมนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Honda Civic ตาโตเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง พันหก นะคะ VTEC เป็นรถปี สองพัน ไฟท้ายข้าวโพดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนนะคะ คันนี้เราได้เก็บงานอะไรไปบ้างนะคะ คันนี้เราเก็บสีให้ใหม่รอบคันเลยนะคะ นี่นะคะ เป็น VTEC เล็บนะคะ นี่ รถสภาพมาตอนแรกก็มีริ้วรอยรอบคันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็เก็บสีใหม่ให้รอบคันดีกว่า พอเก็บออกมาก็สวยงามมากเลยนะคะ สีเนียนรอบคันเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ของเราก็ต้องมีการขัดไฟหน้าให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไฟหน้าใสกิ้งนะคะ อ่า คันนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นตัวคาร์บอนให้ด้วยนะคะ อันนี้ลูก อันนี้อาจจะมีลูกค้าสนใจชอบ เราก็เลยลองแต่งแนวนี้มาให้ดูด้วยนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ล้อแม็กค่ะ นี่ค่ะ เราก็จัดทรงให้ตามเคยนะคะ จัดทรงโหลดใส่ เอ่อ ล้อแม็กให้นะคะ จัดทรงให้เรียบร้อยเลยนะคะ อ่า ต่อมาเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ อ่า ภายในนะคะ เริ่มจากวิทยุก่อนนะคะ จากเจ้าของเดิมมาก็ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนวิทยุให้ใหม่ด้วยนะคะ สามารถใช้บลูทูธได้นะคะ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เราติดรีโมทให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะได้ง่ายต่อการเปิดปิดนะคะ แล้วก็อันนี้นี่วิทยุก็มีรีโมทด้วย มีมาครบเลยนะคะ แล้วก็ภายนงภายในสภาพของคันนี้นะคะ โดยรวมถือว่าสวยนะคะ อาจจะมีแบบเบาะต้องเก็บรายละเอียดบ้าง แต่ว่าลูกค้าก็อาจจะไม่รู้ว่าเก็บอะไรบ้างนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ พวกตามขอบตามอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ทำภายในนะคะ ให้ใหม่โดยการเก็บรายละเอียดของพวกแผงข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ทั้งสี่บานเลยนะคะ ตอนแรกมาสภาพก็ไม่ได้สวยขนาดนี้นะคะ เราก็เก็บให้ใหม่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ค่ะ เบาะนะคะ เราก็ทำให้นะคะ มาตอนแรกสภาพแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ คนนั่งนั่งมานานค่ะ เบาะมันก็จะมียวบบ้าง เราก็เสริมให้นะคะ ตึงเลยค่ะ ทำให้ลูกค้านะคะ ส่วนหน้าห้องเครื่องนะคะ เราก็มาดูเหมือนเดิมนะคะ ก็เพจก็ยังอยู่นะคะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ VTEC เดิมๆนะคะ พวกสติกเกอร์อะไรทุกอย่างอยู่ครบนะคะ เราเน้น เราเน้นเดิมๆให้ลูกค้านะคะ โดยรวมรถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เกียร์ขับดีนะคะ ถามนิดนึงนะคะ ทำไม Honda Civic เนี่ย ช่วงล่างเนี่ยที่เราทำกันมาหลายๆคันเนี่ย ทำไมถึงแบบขับดีอะคะ ทั้งที่มันก็เป็นรถเก่าและที่สำคัญ เราจัดทรงเนี่ย เรามีการตัดสปริงให้ลูกค้าไปนิดนึง แต่รถมันก็ยังขับดีอยู่ ไม่กระแทกกระทั้นเหมือนรถรุ่นใหม่ เพราะอะไรอะคะ
ด้วยความที่ สปริงเดิมอะครับของเขาอะครับขดเขาจะยาวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดออกไปเนี่ยแค่ประมาณข้อสองข้อนะครับ มันก็ทำให้รถช่วงล่างมัน firm ขึ้น
อืม
ขับดีขึ้น
แต่แต่ดูจากจากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันดูเตี้ยถูกไหมคะ แต่ว่ามันขับดีทุกคันที่เราทำมาเนี่ย ยอมรับเลยค่ะว่าขับดีทุกคันไม่มีคันไหนแบบว่าขับแล้วแบบกระแทกอะไรเงี้ยค่ะ อย่างล่าสุดเราไปส่งรถลูกค้าเนี่ย เนินสูงมากค่ะ แต่ว่าเราก็ผ่านมันมาได้ เราก็เลยแบบ เอ๊ะสงสัยว่าทำไมช่วงล่างมันแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยรถรุ่นเก่าเนี่ยรถยุค เก้าสิบ เนี่ยเขาจะมีความพิถีพิถันในการประกอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ หลักวิศวกรรมศาสตร์อะครับ ช่วงยุค เก้าสิบ น่ะ มีการแข่งขันทางการตลาดของ product เนี่ยมาก
ค่ะ
มากกว่าปัจจุบัน
อืม
อ่า ที่เน้นรูปทรงไม่ได้เน้นสมรรถนะ
ค่ะ ค่ะ
ด้านช่วงล่าง เพราะนั้นรถรุ่นเก่าๆอะครับ
อืม
ถ้าเกิดช่วงล่างสมบูรณ์อ่ะ ขับดีมาก
ค่ะ
อ่าครับ ขับดีมาก
เออ ก็ยังสงสัย เอ๊ะ ทำไมมันขับดีกว่ารถ รถแบบพวกใหม่ๆ อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ อืม แล้วก็การซ่อมบำรุงเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะถูกนะคะ คือซ่อมไม่แพง แล้วก็อะไหล่หาง่าย แล้วก็ซ่อมไม่จุกจิกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณลูกค้าก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมมีแต่ Honda Civic ตาโตมาขาย เพราะว่ามันซ่อมง่ายนะคะ แล้วก็หาอะไหล่ง่ายนะคะ แล้วก็ค่าซ่อมถูกนะคะ
รถรถสมัยก่อนนะครับ มันไม่จุกจิกนะครับ
อืม นั่นแหละ
ก็จะมีแค่ระบบเชื้อเพลิงนะครับ หัวฉีด จานจ่าย หัวเทียน รถเครื่องเบนซิน ไฟมา น้ำมันมา ยังไงก็สตาร์ทติดขับได้ครับ
อืมนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำลูกค้านะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ
แป๊บนึงครับคุณกบ ก่อนติดต่อสอบถาม ลูกค้าไม่รู้นะครับวันนี้คันขายเท่าไหร่
ถ้าลูกค้า
อยากผ่อน
สนใจอยากจะผ่อนเหมือนเดิมค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เงื่อนไขเรามีง่ายๆ พักบ้านตัวเองโซนปทุมนนท์นะคะ แล้วก็มีรายได้ที่ตรวจสอบได้นะคะ เราก็จะให้ผ่อนกับทางร้านเรานะคะ ออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ ห้าพันยี่สิบ งวดนะคะ เท่านี้เองค่ะถ้าใครสนใจก็ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ
อืม
โทรมาสอบถาม อย่าทักไปใน YouTube นะคะ เพราะบางทีไม่ได้อ่าน ถ้ายังไงสนใจจริงๆก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ
แล้วแล้วอย่างมีกรณีแบบลูกค้าแบบ เขาอยากจะดาวน์มากกว่านี้ครับ
ดาวน์มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้จำนวนงวดก็อาจจะลดลง คือเราสามารถขยับขยายเทอมหรือเงินออกรถมากกว่าเดิม เราสามารถคุยกันได้นะคะ
อืม
ถ้าสนใจจริงยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะคะ
ดีเลย ดีเลยดีเลยครับก็จะได้รถแบบนี้สองหมื่นเก้านี้มีอะไรให้ลูกค้าบ้างครับ
ค่ะ ใช่
ประกันมีไหม
สองหมื่นเก้าพัน ก็คือมีประกันชั้นสามให้นะคะ
อ่า มีประกันชั้นสามให้ด้วย
อ่าใช่ค่ะ มีให้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเอารถไปพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ต้องซ่อม เอาไปขับสวยๆตามนี้เลยนะคะ สนใจก็รีบโทรมานะคะ ช้าอดนะคะ รอรับสายนะคะ บ๊ายบายค่ะ